สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SPACEMAN Podcast ดำเนินรายการโดย การ Co-founder ของ Spacecraft Thai Craft Beer ถ้าชอบเนื้อหาจากทางช่องเรา รวมถึงเรื่องคราฟต์เบียร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทางช่อง Spaceman นะครับ เบียร์ที่เราพบได้ในท้องตลาด รวมถึงเบียร์ทางเลือกอย่างคราฟต์เบียร์นั้น แม้จะมีความแตกต่างในด้านรสชาติกันบ้าง แต่ขั้นตอนและวิธีการผลิตหลายอย่างจะคล้ายๆกัน รวมถึงวัตถุดิบหลักที่ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำมอลต์ฮอปและยีสต์เหมือนๆกัน เบียร์ส่วนใหญ่ในท้องตลาดมักจะเป็นเบียร์ในแบบ International Pale Lager แต่ถ้าเป็นคราฟต์เบียร์จะมีความหลากหลายในสไตล์เบียร์ที่มากกว่านี้ วันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังครับว่ากว่าจะเป็นเบียร์ที่เราดื่มกันทุกวันนี้ต้องผ่านขั้นตอนยังไงบ้าง มีการผลิตยังไง ขอแบ่งเป็นขั้นตอนหลักๆ 9 ขั้นแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมน้ำเพื่อการผลิตเบียร์ น้ำที่ใช้ในการผลิตเบียร์เราเรียกว่า brewing water เพราะเบียร์ประกอบด้วยน้ำมากกว่า 95% ในขั้นตอนการผลิตเบียร์มีการใช้น้ำในหลายขั้นตอน น้ำที่จะส่งผลต่อรสชาติหลักๆ คือน้ำที่ใช้ในขั้นตอนการ mash และขั้นตอนการ sparge ในเบียร์แต่ละสไตล์ต้องการโปรไฟล์แร่ธาตุในน้ำที่แตกต่างกัน รวมถึงในแต่ละขั้นตอนการผลิตก็ต้องการแร่ธาตุในน้ำที่ต่างกัน เราจึงควรเตรียมน้ำที่ใช้ในแต่ละขั้นตอนให้ได้แร่ธาตุในน้ำที่ถูกต้องต่อสไตล์เบียร์ และเพียงพอสำหรับปริมาณที่ใช้ในการผลิตโดยรวม ขั้นตอนที่ 2 การบดมอลต์หรือธัญพืชต่างๆ การบดมอลต์ขั้นตอนที่ดูไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วมีรายละเอียดซ่อนอยู่ เราต้องบดให้ได้ในขนาดที่พอเหมาะ ในการแมชเราต้องการแค่ให้เม็ดแตกออกจากกันในแบบที่ไม่ถูกบดจนละเอียด เพื่อให้เนื้อที่ด้านในมีพื้นที่สัมผัสกับน้ำในขั้นตอนการแมชที่มากขึ้น และควรเหลือเปลือกมอลต์ในสภาพที่เป็นชิ้นแบบไม่ละเอียดอยู่ เพราะเปลือกมอลต์จะทำหน้าที่เป็น grain bed ที่ช่วยเป็นตัวกรองในขั้นตอน wort separation อีกที ขั้นตอนที่ 3 การแมชคือการนำมอลต์ที่บดแล้วเข้าไปแช่กับน้ำที่เราเตรียมไว้ในอุณหภูมิที่เรากำหนด ขั้นตอนนี้เป็นการใช้อุณหภูมิเพื่อทำให้เอนไซม์ที่อยู่ในมอลต์ทำงาน และจะค่อยๆเปลี่ยนแป้งในมอลต์ให้เป็นน้ำตาล มอลต์จำเป็นต่อเบียร์เพราะธัญพืชที่ผ่านการ malting จะมีเอนไซม์ที่ช่วยในการเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล การแมชที่ดีควรจะมีการกวนไปด้วย เพื่อให้มอลต์ที่บดแล้วได้ถูกเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลได้ทั้งหมด ปกติขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 4 Wort Separation และการ Sparge Wort Separation คือการแยกน้ำออกจากมอลต์ในขั้นตอนการ mash น้ำที่ได้ออกมาเราจะเรียกว่า wort แต่เนื่องจากการแยกน้ำออกมาอาจเหลือน้ำตาลตกค้างในมอลต์เราจึงต้องการทำคู่กับการ sparge ที่คือการเติมน้ำที่มีความร้อนประมาณ 68-72 องศาเซลเซียส ค่อยๆเติมอย่างนุ่มนวลไม่ให้เกิดแรงกระแทกไปถึง grain bed เข้าไปในถัง mash เพื่อช่วยล้างน้ำตาลที่หลงเหลืออยู่ในมอลต์จากการ mash ออกมาให้หมด โดยที่ต้องมีการควบคุมความเร็วในการระบาย wort ออกจากถัง mash ที่ไม่เร็วและไม่ช้าจนเกินไป ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ใช้เวลามาก เพราะเราต้องพยายามล้างน้ำตาลออกมาให้ได้มากที่สุด เพื่อยิวที่ดี ขั้นตอนที่ 5 การต้ม การต้มสำคัญมากในการผลิตเบียร์ การต้มเราทำเพื่อเหตุผล 2 อย่าง เหตุผลที่ 1 คือต้มเพื่อฆ่าเชื้อ รวมถึงไล่กลิ่นบางอย่างออกไป เราควรต้ม wort อย่างต่ำ1ชั่วโมงแบบเปิดฝา เพื่อไล่ไดอะเมทิลซัลไฟด์ออกไป และเพื่อเป็นการฆ่าเชื้ออื่นๆที่ติดมา เหตุผลที่ 2 ในการต้มคือการต้มฮอป เมื่อฮอปถูกความร้อนจะเปลี่ยนเป็นความขมและรสชาติ ความขมในเบียร์มาจากสารประกอบ alpha acid ในฮอปที่ถูกความร้อนจนเปลี่ยนเป็น iso alpha acid ที่ให้ความขม ขั้นตอนที่ 6 การทำให้เย็นเพื่อเตรียมหมัก หลังต้มจนครบเวลาที่ต้องการ สิ่งต่อไปคือการรีบลดอุณหภูมิลงให้เย็นเร็วที่สุด เพื่อเตรียมเข้าสู่การหมัก เพราะยีสต์ไม่สามารถอยู่ในความร้อนเกิน 60 องศาเซลเซียสได้ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการหมักขึ้นอยู่กับยีสต์ที่ใช้ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงประมาณ 20-21 องศาเซลเซียสหรือต่ำลงไป เวลาในการลดอุณหภูมิถ้าช้าเกินไปอาจส่งผลให้เกิดการปนเปื้อนของแบคทีเรียในอากาศได้ การลดความเย็นได้เร็วเป็นการช่วยให้โปรตีนจับตัวเป็นก้อนได้ดีขึ้น และช่วยให้เบียร์มีความใสที่มากขึ้น จากนั้นจะย้ายเฉพาะ wort เข้าสู่ถังหมัก ขั้นตอนที่ 7 คือขั้นตอนการหมัก ขั้นตอนที่ยีสต์กินน้ำตาลใน wort และคายออกมาเป็นแอลกอฮอล์และคาร์บอนไดออกไซด์ ในขั้นนี้ยีสต์ต้องการสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการทำงาน ต้องการอุณหภูมิที่เหมาะสมในการแบ่งตัว ขั้นตอนการหมักบางทีจะแบ่งเป็นหลาย stage ขึ้นอยู่กับสไตล์หรือเทคนิคในการผลิตเบียร์ ถ้าเป็นเบียร์ที่มีการ dry hop เราจะทำลงไปในช่วงนี้ โดยเราสามารถเลือกว่าจะใส่ฮอปลงไปในช่วงที่ยีสต์ยังทำการหมักอยู่ หรือจะใส่ฮอปในช่วงหลังการหมักจบ หรือจะใส่ทั้งสองช่วงก็ได้ที่เราเรียกว่า Double Dry Hop เมื่อการหมักเสร็จสิ้นจะมีการลดอุณหภูมิเพื่อให้ยีสต์ตกตะกอนหรือใส่สารเพื่อหยุดการทำงานของยีสต์ จากนั้นก็จะถ่ายยีสต์ออก ก่อนจะส่งไปขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ 8 คือการทำให้เบียร์มีความซ่าหรือ forced carbonation ขั้นนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการทำในแต่ละโรง แต่โรงเบียร์ส่วนใหญ่จะทำการย้ายเบียร์ที่แยกยีสต์ออกแล้วไปสู่ Bright Beer Tank เพื่อใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เบียร์มีความซ่า ปกติขั้นตอนนี้จะใช้เวลาไม่นาน จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปคือการบรรจุ ขั้นตอนที่ 9 การบรรจุ หลังจากเบียร์มีความซ่าแล้ว เราก็จะทำการบรรจุ เราสามารถบรรจุใส่ keg เหล็ก หรือ keg แบบพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้ง เราสามารถบรรจุใส่ขวดหรือกระป๋องก็แล้วแต่ระบุการบรรจุที่เรามี เครื่องบรรจุที่ได้คุณภาพจะส่งผลต่อคุณภาพของเบียร์ในบรรจุภัณฑ์ เรื่องการบรรจุคือปัญหาใหญ่ของทั้งโรงเบียร์ขนาดเล็ก รวมไปถึงกลุ่มโฮมบรู เพราะการบรรจุที่ไม่ดีส่งผลต่อคุณภาพเบียร์เป็นอย่างมาก เราจะเห็นว่าทั้ง 9 ขั้นตอนนี้ แต่ละขั้นตอนต้องใช้เวลา พลังงาน และความใส่ใจของผู้ผลิตเบียร์อย่างมาก กว่าเบียร์จะมาถึงมือเราอย่างในทุกวันนี้ ทั้ง brewmaster และ brewer จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ได้ช่วยส่งต่อวัฒนธรรมด้านเบียร์จากรุ่นสู่รุ่น ด้วยศิลปะและวิทยาศาสตร์ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสดชื่น จากเบียร์ที่ brewmaster และ brewer ทุกคนตั้งใจทำนะครับ
สุดท้าย ขอฝากเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เราควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ และไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ไม่ควรดื่มจนเมามายควบคุมตนเองไม่ได้ ดื่มแล้วไม่ควรขับยานพาหนะ ดื่มอย่างรับผิดชอบต่อตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคม เรื่องราวของคราฟต์เบียร์ยังมีอีกมากมาย และพบกันได้ใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ